คอยดูอยู่ น้องๆต้องรีบกลับ ไปไม่ทัน ต้องเรียนเปียโนก่อน บอกจินมีแวว มีแววศิลปิน มีแฟนคลับแล้ว
ไปไหนพี่จินอยู่ในห้องน้ำ
เก็บแต่ลูกใหญ่ลูกเล็กไม่เอาละ
อ้าว เอาลูกใหญ่เออ
เอาแต่ลูกใหญ่ ว่ากี่ลูกแล้วเนี่ย
One.
กี่ลูกแล้วนับดิ
มีสีอะไรนะ
ครับนับสิกี่ลูกสินี่อะไร one two three four
ไหนลูกใหญ่ดีดไปไหม
กี่ลูก
ดีดไปไหม
กี่ลูก
เฮ้ย
เอาวางดีด
เอาทำไมวะ
เอาวางดีด
ไหนนับสิ นับสิ นับสิ one two เอา
ห้า ห้าอันเหรอ มีสีอะไรนะ
มีสีอะไรมั่ง
จะคุณแปรงฟันหรือเปล่า แปรงฟันไหม
<laughs> หมอเขาบอกร้านนี้เขาถอนทีสี่ซี่ห้าซี่นี่แหละทีเดียว
N N
แอน
แอนอยู่หลังบ้านลูกแอนอยู่หลังบ้าน
แอนไป เอากับข้าวใส่จาน
N N.
เอาเอานี้มาให้ย่าก่อนไหนแบ่งให้ย่าเมื่อกี้ไม่ให้ว่ะ เดี๋ยวย่าย่ามีอีกนะ
เจ้าคุณเอามานี่เร็ว ขอหน่อยขอขอ
ย่ามีอีกนะ จะไปหาใคร
เฮ้ยจิ้งจกจิ้งจกจิ้งจก จิ้งจกอยู่ตรงนั้น จิ้งจกจิ้งจก
<laughs> กลัวจิ้งจกอะกลัวทำไม ไม่เห็นน่ากลัวเลย
จิ้งจกมาแล้ว
ไหนให้ย่าสองลูกสิ เดี๋ยวย่าเอาให้อีกเอาป่ะ
อุ้ยจิ้งจกจิ้งจก จิ้งจก
โอ้ยตัวใหญ่ตัวโตกลัวจิ้งจกว่ะ อ่ะมาให้ย่าหน่อย
อ่ะจิ้งจกจิ้งจกจิ้งจก